ต้องบอกว่าจากนโยบายรัฐบาลนะคะที่เปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของวีซ่าฟรีนะคะซึ่งก็พบว่าข้อมูลจากของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตั้งแต่เดือนมกราคม จนถึงช่วงกลางมีนาคมนะคะพบว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยของเรากว่า 8 ล้านคน ซึ่งก็สามารถสร้างรายได้นะคะเกือบ 4 แสนล้านบาทค่ะ ซึ่งนี่ค่ะก็ถือว่าเป็นการสะท้อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมมาเที่ยวในประเทศไทยของเรามากๆเลย และหนึ่งหน่วยงานที่ดูแลนักท่องเที่ยวนั่นก็คือกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งก็จะอำนวยความสะดวกทางด้านของการท่องเที่ยวแล้วก็ดูในเรื่องของความปลอดภัย ล่าสุดมีการจับมือกับ CPO ค่ะ เปิดจุดรับแจ้งเหตุให้นักท่องเที่ยวนะคะ มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สามารถแจ้งเหตุได้แบบทันท่วงทีนะคะ ซึ่งก็นำร่อง 20 แหล่งท่องเที่ยวครอบคลุม 18 จังหวัดค่ะ
เรามีแหล่งท่องเที่ยว เรามีอาสาสมัครนะครับ แต่สิ่งที่มาเติมเต็มต่อยอดในวันนี้ก็คือในส่วนของ เซเว่นนะครับที่อยู่ 20 แหล่งท่องเที่ยวตามที่ภาพขาย ถ้าใครเห็น 20 แหล่งท่องเที่ยวก็ต้องนึกถึงนี่คือแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ย ที่เราเคยไปเที่ยว แต่เมื่อเราไป เราจะต้องมีความรู้สึกว่าไปที่นี่แล้วปลอดภัย ครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ ผมเรียนว่าจะเป็นการเสริมสร้างศักยภาพในส่วนของความร่วมมือนะครับ เพื่อที่ทำให้ภาคีเครือข่ายในพื้นที่เนี่ยนะครับ ดูแลนักท่องเที่ยว ให้เกิดความปลอดภัย ก่อนหน้านี้เราได้มีการอบรมน้องๆพนักงานนะครับ ให้มีความรู้พื้นฐานในเรื่องการรับแจ้งเหตุการช่วยเหลือนะครับ กับนักท่องเที่ยวโดยประสานกับ 1155 ตำรวจท่องเที่ยวในพื้นที่ของเรา
โครงการนี้เป็นโครงการที่เริ่มจากทางตำรวจโดยเฉพาะตำรวจท่องเที่ยว แล้วเซเว่นก็เป็นแค่ส่วนเข้ามาเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มให้โครงการนี้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นตามเท่าที่เซเว่นทำได้ ความร่วมมือครั้งนี้ก็เป็นการผนึกกำลังของ3จุดแข็งนะครับก็คือตำรวจท่องเที่ยวชุมชนแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ร้านเซเว่นเซเว่นเนี่ยมีสาขาอยู่ 14,500 สาขาทุกอำเภอ ในประเทศไทยมีเซเว่นหมด นะครับ แล้วก็เราเปิด 24 ชั่วโมงสังเกตง่ายหาง่ายเซเว่นก็จะเป็นจุดช่วยรับแจ้งเหตุให้นักท่องเที่ยวเนี่ยแจ้งเหตุได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเซเว่นเนี่ยเราได้ส่งพนักงานเข้าอบรมด้านความปลอดภัยกับตำรวจท่องเที่ยว อยู่ตลอดเวลานะครับ และเราก็ได้สื่อสารให้กับพนักงานเซเว่นเนี่ยที่มีมากกว่า 200,000 คนทั่วประเทศ ให้รับทราบถึงโครงการในความร่วมมือครั้งนี้ ครั้งนี้เนี่ยเราเน้นที่แหล่งท่องเที่ยวพื้นที่นำร่อง 20 จุด นอกเหนือจากพื้นที่เหล่านี้เข้ามาร้านเซเว่นทางตำรวจท่องเที่ยวก็ช่วยประสานกับตำรวจในพื้นที่ให้บริการนักท่องเที่ยวได้ทั่วประเทศ
ก็จากการที่ได้ร่วมอบรมเกี่ยวกับตำรวจท่องเที่ยวนะคะในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวก็รู้สึกว่าได้รับความรู้ได้รับความรู้ในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือว่าคนไทยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการให้ความช่วยเหลือในด้านการเรื่องสถานที่หรือแม้แต่การปฐมพยาบาลการ CPR อย่างเงี้ยค่ะประสบการณ์ที่เจอก็จะมี หลายๆเคสอย่างเช่นนักท่องเที่ยวถามหาสถานที่ถามหาร้านแลกเงินหรือแม้แต่ hotel หรือแม้แต่ว่าเขาหกล้มมาเขาปวดท้องเขาเจ็บป่วยอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถปฐมพยาบาลเขาได้เบื้องต้นแล้วก็ติดต่อกับตำรวจท่องเที่ยวให้ช่วยเหลือ support เขาในต่อไปอะค่ะที่พวกหนูจะช่วยเหลือได้อะค่ะคือเราได้มากกว่าขายสินค้าให้เขาเราได้ช่วยเหลือเขาจริงแล้วก็มีพี่ๆตำรวจท่องเที่ยวที่มา support แล้วก็ช่วยเหลือเราต่อให้เราได้อะค่ะพี่รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ ชุมชนนะคะในด้านการบริการลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ